ປາໂທ້ ຕຶງມືຕົວເອງພີ່ນ້ອງ. ທັກທາຍສະບາຍດີກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫອບເຄື່ອງຫອບຂອງອອກມາແລ້ວ. ກະຕອກກອງມາຊະດ້ວຍ ໄດ້ຫຍັງແດ່ເຮີ້ຍ? ໂທ ໄຜເອົາສູດໃຫ້ຄືງາມແທ້ນະ ເອື້ອຍພົນ. ເອີ ລອງລົງມາ ມາ ມາ ໃຫ້ຄົນເຄື່ອງລົງມາ ມາ.
ມັນສະໂລໄດ້ຕິບເຂົ້າ ເອົາລົງເດີ ເອົາລົງເດີ.
ເຄື່ອງອີແມ່ ເຄື່ອງອີແມ່ມາ. ໂອ້ຍ. ຢ່າຍາດກັນຫຳ. ເດ້ເຮີ້ຍ ປານິນຍັງຢູ່ ໂອ້ຍ.
ທີ່ຂ້າວນະເຮີ້ຍ ມັນບໍ່ກິນລະນະ. ເອົາຢູ່ມັນນະ ເອົາໄປວ່າ ເອົາໄປມາ ມາ.
ໂພດໂພລົມ ອູ້ຍ. ຕາຂຽວເຮັດກິນເອງພີ່ນ້ອງ.
ມາຊອຍຈຸ
ຂໍກິນຕິບເຂົ້າ ຕິບນີ້ຕິບໃຫຍ່ນີ້ ເຮົາອຸ່ນນີ້ ເຮົາໜຶ້ງເຊົ້ານີ້ ແບບໄມ່ປົດໝວກກັນນະພີ່ນ້ອງນະ ມັນລົມໜາວ ຫິວເຂົ້າທຳກິນເອງ. ຍາຍຊິຕົ້ມຂີ້ສົມ ຕົ້ມອີ່ຫຍັງມັນ ໄປໄດ້ລົດແຫ່ນະ ຍາຍມ່ວນຄັກ. <laughs> ໂອ້ຍ ໝູ່ເຕ້ລົດແຫ່ຕະວັນຫອຍຊາຍບໍ່ ໄດ້ຍິນວ່າ ຄົນຫຼາຍຢູ່ບໍ່ແມ່ຄືນນີ້ນະ? ຄືບໍ່ຍອມຕ້ອມແຕ້ມບໍ່?
ລົມໜາວເລີຍວ່າ
ແຖມບ້ານກໍບໍ່ມີຄົນອີກ. ເຂົາໄປຫາຊຳດອກໝາກພິກ ທຳງອກທຳງານເບິດ. ເຂົາເອີຍເຂົາກໍບໍ່ຢູ່ ເຂົາເອີຍເຂົາເອີຍນົກ. ເຊົ້າແລ້ວເປັນວິນນະ. ອໍ ເປັນນ້ຳນອນບໍ່ອີ່ມບໍ່? ໄປກວດອີກບໍ່? ຊວນໄປກວດ ມັນມີແຕ່ແກງຫົວ. ສຸດເຈີ ສຳລາ ເບິດຄັກບໍ່ສິ້ນ?
ຕອນໜຶ່ງ
ຕອນໜຶ່ງ. ອີແມ່ບຸດກໍໄປຢູ່ຄືນນີ້. ຄ່ຳບໍ່ມາວານນີ້?
ໂອ້ ຊິໄປບໍ່ໄປ.
เพิ่นเมื่อกี้สินว่านี่มาค่ำบ่
นะ
มาบ่ายบ่
เบิ่งเขาพอแล้ว
เออ
อย่ามันเน่านะ
รถแห่น่ะคนหลายเติบบ่แม่อีแม่ก็บ่เห็นจ้อย
บ่เห็น เขาว่า
จักโมงซุมเจ้าขึ้นเมื่อคืนนี่
10 โมง
บ่ได้เดึก
แล้ว
เขาก็บ่ได้แจ้งซ้ำ
บ่ เขาก็ปิด
เอาเมื่อเขาเลย
10 โมงสิเฮิงยังเพิ่นลงก็8 9 โมงพอแห้งล่ะ
น่ะ พอลงก็6 โมงผมสิ8 9 โมงบ่ยัง
เอออ้าวอีหยังสู้น่ะ
น้อง
สู้ไปเอาตอนใดน่ะ กูเลยว่าอยากพันปลากูน่ะ ปลายังตัวบักใหญ่น่ะปลาปาก
บ่ให้หรอกมันลงมาง่ายจ้ะ เอากระเป๋ามันละ
ปลา
เอาไปปล่อย
บ่เคยได้ก็คือเนี่ยเอา
ฮะ
ปล่อยใหญ่กว่านี้นะ
ปล่อย
เพื่อสิได้ก็แทบตายยังสิให้ปล่อย
ใจว่าสั่น
เฮ็ดจ้ำ
มาเฮ็ดยำค่ะ
กูน่ะคิดอยากพันกับปุ้น
พัดกันนี่นะเอาได้แล้วก็เอามานี่
ตก
มันหักลมก็ดอกขึ้นงอไปมาขึ้นงอผู้ไปซื้อมาซื้อให้ก็งอนแงดอยู่บ่กินดอก
สิไปซื้อให้ขนาดนั้นก็ได้ ไปสิกินกัน
บ่มันลม ถ้ามันไปเวียกมื้ออื่นจะให้มันซื้อมาให้สำเร็จมามื้ออื่น
เฮ็ดอะไรกิน
กินเลย
คันส่งมากินมื้อแลง
บ่กินบ่
อ้าวนะฮะสิปิ้งปลานี่นะสิตำบักหุ่ง
ปลานิลตัวนั้นเด้น่ะปิ้งน่ะเอาขึ้นไปปิ้งนี่ปลานิลตัวนั้นน่ะ
สิปิ้งไปสิตำบักหุ่ง หากอยากอยู่คันสมกัน
เฮ็ดคันสมไว้เด้อปลาปาก
ทานมันกินมื้ออื่น เออ
มาแล้วบ่กินบ่
ทานมันกินมื้อ
คันแล้วมันก็อยากแล้ววะ
แบบ ขอ
ปลาตกปลาตก
ไม่ค่ะ
พอแล้วพอจะกินพอแล้วพอนะสิลาบไม่กินลาบ
หลับแล้วบ่เออหลับแล้วก็แซ่บให้มันเฮ็ดโลด เฮ็ดจังได๋ก็แซ่บสิถ้ากินบ่เฮ็ด <laughs> ผักหอมก็ละลายหนึงเฮ็ดจังได๋ก็แซ่บ
ต้องเบิ่ง ข้าวโพด
โหยหมูกับไข่ว่าไข่
เดี๋ยวมันมีมาไว้
นี่ขึ้นมาสอกของป้า
กิน
กินข้าวกับป้าทางหลังป้าไปนั่งข้างอีพ่อ เออไป ป้าแข่งค่ะ
บ้าน หลานสองคน
ดีบักลง
หล่ออยู่ นายก็อีพนหมดอติหล่ออยู่โอ้ยมวนว่าสั่น
ข้าว
อีหมดก็ลงไปเต้นน้ำข้าวเซยเมื่อคืนกูเห็นในคลิปว้าเธอ
อืมหมดลงไปผ่อนเฉยหมด ดักเตอร์จะได้ขึ้นมานอน
มันก็บอกไปถ่ายคลิป
แม่ปากบักเดียวเป็นเบอร์เลยมันเลียแม่ <laughs> มันแตก
เออ
จะได้
เออเดี๋ยวดิหาจะเลียมันเด้อท่าลิดมันนี่ลูก
ก็เป็นป่าบักตาตาลละสี่ปาก
อืม <laughs> กินข้าวเลยท่าลิดมันอีเมียนี่เด้อท่าโลดบ่เป็นหยังดอก
ใช่อย่าเรียกมัน
ท่าเลยอย่าเลียมันหันดีหันดีหันดี
แจกไปหมดแล้วมึง
แตกก็เบิดแหละอ่ะอย่าถูยังวะ เอาท่าใส่ลิดมันนี่
อย่าเพิ่ม
กินกับท่าใส่โลดเอา
อย่าเพิ่ม
เอามาพามันนะ หามันกระตกแต่ว่าโอ้
สุดพอดีอย่าบอลงมาให้
เด็กก็พอดีเลยเครื่องเก่าก็ยังเครื่องเก่าเพิ่นก็ดีใจอีแม่ถามแล้วมันพ้นซื้อหายโอ้ยสาธุแล้วคันเขาซื้อหายคันเขาบ่เก็บ
โอ้มันนมดำละเถื่อสองเถื่อ
เขาบ่เก็บของเก่าให้มึงนะบ่
การเบิ่งอยู่นะหั่นแหละเออว่าสุดยังไปให้อีโมคน
นี่เอา
ยังเป็น
บ่แต่อีพ้นเอาขึ้นไปถิ่มให้แล้วก็แก้เสื้อผ้าตัวใหม่ตัวเก่าออกแล้วก็สั่งให้พ่อจัดการเพราะว่าซักก่อนก็บ่ซัก
สุด ไปให้น้องนุ่งไปว่ามันยังเป็นสุดอยู่มันหนาว
อย่าทูแนวนั้นนั่นแหละนะแม่นั่นแหละนะ
เขาติดก็อย่าเอาเสือทูว่าอะไรคันว่าเอายาฟันแห่งจากเฮ็ด
สมผักเสียน เอาไปนะแม่ปลานะไผผสมพรมา
โห มาให้เบิ่งดูหาสุดนะคืองามแท้
เฮ้ยไม่เรียกเบิ่งดูไม่เรียกเบิ่งดูอยู่
ผู้กระท้วงแต่ที่ลงรถผู้แหลมทำอะไรเงี้ย
แต่หนาบานปะกระดกมาแล้วแม่เอ้ย
ปะกล้องเบิ่งคลิปปะกล้องเบิ่งคลิปเพิ่นเมื่อก็เฝ้าคนนั้นตำรวจตำรวจมันก็บ่ย้าน <laughs> ป้าก็โทรมาโลด
ว้า โถ คืองามแท้น่ะนะ
เครื่องไม่ใช่ลูกเลยพูดไม่ใช่ ใช้ชื่อให้
ได้มาแต่ใช้สุดนะ ได้มาแล้วกับพล
แต่พอซื้อมาฝาก
รับแฟนมาเพชรมาให้ดูจ่าจังหวัด
มาเด้อควันเอ้ยไอ้พลซื้อมาฝาก บ่แม่นของเก่าไอ้พลบ่ลูก
ผมซื้อมาพัก
อ้าวตกอีกเลยปลาก็ได้ ไปหาเอานะ
อืมไม่เคยมา
ใส่เบิ่งหาลูกเบิ่งหาเบิ่งหามาเบิ่งดู
นะเพชรหาเอามาเพชร
งามอีหลีสบายดีบ่ลุง
เด็กที่ว่ากิน
อิ่มแล้วข้าวต้มน่ะอิ่มแล้วพอป้อนอิ่มแล้ว
ได้ใจ นู
ฮะเอามานี่
โอ้ยอย่านำก้นลายไอ้ไก่นะ
โอ้ยหาไทยอยู่นี่ก็
ได้ มา
ลบเนี้ย
ทำกู
กระดูกไปบ่
โอ้
ต้มขี้สม
ตกมือ
เอาไปนะแม่ปลานิลตัวนี้นะ
เฮ้ เฮ้
ว้า
มันหมดไปเถอะ
ไอเดียวจำเสือโอ้ยเดี๋ยวเห็นยังไงนั่นนะลูกอย่าโต่งกว่าลูก เอาบ่วงจบดีกว่าหำ
เห็นไหม
เป็นอะไรจังให้ไม่เรียกเป็นวินนะ กูได้ยินข่าวมึงเห็นให้เราเป็นวินบ่
ว่าอย่างเงี้ย
นี่น่ะบักเดียวเฮ็ดว่าซั่นก็เลยเป็นวิน บ่แม่นบ่ซะ
บ่แม่นมันเป็นเอง
เออคันน่ะบ่แม่นก็บ่แม่นสิตะคอกสิเฮ็ดหยัง ถ้าเป็นเองละบ่
ไม่ใส่
เดี๋ยวใส่ใส่ใส่
ไปเป็นทั้ง
ทาลิดเด้อซบหาเด้อนี่กินเลยแล้วมาทาเด้อมันแตกค่ะ อีพอเขียวไปใส่มา อีพอเขียวคือบ่ให้เมื่อนำ
ผมยังไม่ป้ายมุก
พอเขียวคือบ่ให้ลอยเมื่อนำ ฮะ จอยให้จอยบ่ให้เมื่อ
บ่ได้แม่นพวกเกี้ยวบ่ให้เมื่อจ่อยผู้บ่ให้เมื่อ
จอยบ่ให้เมื่อนอนนำอีพอเขียว ของหายอยากเมื่อเด้ หายอยากเมื่อนอนนำเจ้า ไผก็บ่ให้เมื่อนะ
ไปเหรอ ตัว นอนน้ำตัวเดียวแต่ เฮาเนื้อนอนน้ำดีตัวเดียวตัวใจ
โอ้จอยน่ะบ่พาเมื่อ
งูขี้ดื้อนั่น
อิ่มบ่ข้าวต้มนี่เป็นยางยั่วๆอยู่
บ่หา
ก้องก้อยกอก ก้องก้อยกอกโอ้ยลมอีหลีเราบ่เป็นตาอยู่แต่เช้าตายแล้ว
ตายวิว
เบิ่งหาเบิ่งหาแข้งขาป้าผู้เบิ่งเอาเด้อผู้เป็นแม่เนาะเบิ่งคลิปอยู่ลูกอยู่บ่เนาะ
ส่งเขายาวกับผู้ชายก็เถื่อ
บ่อยากจะนะ
อันคาราทับทายนี่รอบ้านรอเมืองรอบุญนะ
โอ้ย
ตายแล้วลูกเขามานี่
ก็มึงกำลังสุด
ผมก็บ่ตัดอีกปุ้ยตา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 ย ป้าบ่ตัดให้แล้วก็แล้ว
เอาเลย
แล้วเลย
กูปังอ่ะ
โอ้ยแล้วเลยอีกคันป้าบ่ตัดให้ก็ กูเอาแล้วซื้อมึงคนก็แล้วเลยพู
แล้วป่าได้น้องแล้วตัดได้พอแล้วแล้วมันสิยาวทำได้ก็แล้วแต่มัน
อืม เนี่ยทำได้
ว่าแล้วน้องให้ป้าหนูตัดให้
ไปตัดก็บ่ตัด มีแต่สิให้กูนี่ตัดให้นะ เออ มาท้า
แม่มาพาไปตัด
โทษผู้นั้นโทษผู้นี้ได้บาดนี้บัดเขาพอพาบัดพอประดับสิพาไปมื้อนั้นผัดบ่
บ่
น่ะ
ขำหูจังมาแล้วเว้ย
โอ้ <laughs> กูน่ะแล้วซื่อมึงน่ะแล้วเลยไปอีก เอา ข้าวก็บ่ได้มามื้อนี้อุ่นข้าวเย็นกินผู้เพียบ จักกินข้าวต้มจักกินซี้นจักกินแบบใดโอ้ย เดี๋ยวเอ้ย ป้าๆพี่น้องขึ้นไปซ่อมตาจ้อยขายได้เนี่ยนะ ก็คืนนี่กินยาแล้วก็
อันนา
ถ้าแม่ถือยามาเบิดได้กินแต่สละ เจ็บหัว คือคิงไข้ หากเฮ็ดเวียกคือบ่ได้เป็นหยังนี่แล้ว ตื่นมาก็เกลือหมูเกลือมัด ซักเครื่องอีกเมียบอกว่าอย่าอย่าก็บ่อย่า เครื่องน่ะก็เพิ่นและซัก ถามพ่อดูลูกพ่อเป็นอะไร เออพ่อกินยาแล้วพ่อนอนเดี๋ยวสอพ่อเด้อลูกเด้อ ให้พ่อนอนพักผ่อน ให้พ่อนอนพักผ่อน เอาจอยไข่ให้จอยนอนพักผ่อนจอยบ่สบาย สิได้อำลาพระจากเด้อพี่น้องพบกันอีกคลิปใหม่พี่น้อง จอยคือบ่ไปหาหมอ โอ้ยแม่ หมอไม่เรียกแม่ลูกจอยบ่ไปจอยกินยาซื่อๆ แม่ว่าพ่อให้ซักยาแล้วไม่เรียกพ่อก็บ่ซัก พบกันคลิปหน้าพี่น้องไปละเด้อ